กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับต่อเนื่องนะฮะจากคลิป เมื่อเช้าเมื่อก่อนเที่ยงนะครับแล้วก็มาตอนค่ำกันอีกนะครับ ก็ วันนี้มีภารกิจนะครับ วิ่งไป เอาพระจากสุโขทัยนะฮะจากพรรคพวกกันนะครับซึ่งผมก็ บอกเขาไว้แล้วนะครับขอเช่าเขาตั้งแต่ตอนงานที่สุโขทัยที่โรงเรียนวัดไทยชุมพลที่ผ่านมาแล้วนะครับผมนะแต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้ ปล่อยนะฮะจริงๆแล้วเขามีติดรางวัลหลายองค์นะครับเป็นคนท้องที่จังหวัดสุโขทัยนะครับแต่ว่าเขาเก็บสะสมชอบหลวงพ่อเงินนะฮะก็เป็นธรรมดานะครับพระหลวงพ่อเงินก็นิยมกันทั่วไปนะฮะในเขตจังหวัด ภาคเหนือตอนล่างเราเนี่ยนะครับผม ก็วันนี้แบ่งเข้ามาได้แค่สองรายการนะครับ เอฟ ซี ครับเพื่อที่จะเอามาทำคลิปนะฮะกะว่าไม่นานนะครับคลิปนี้นะฮะเอามาผสมกับของเก่านะครับที่ เพิ่งลงไปคลิปเดียวนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิม อันนี้หลวงพ่อเดิมรุ่นอะไรอะหลังคาโบสถ์นะครับว่ากุ หลังคาโบสถ์นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่ผม ได้มาจาก งานหนองบัวนะครับนครสวรรค์นะครับผม นี่นะได้มาหลายองค์นะครับ ได้มาหลายองค์น่าจะ เหลืออยู่สององค์นี่แหละนะครับได้มารู้สึกจะหก หกรายการนะครับผม เหลืออยู่สองรายการนะครับ เอฟ ซี เนี่ยฮะ ดูทีละองค์นะครับผม ครับ กุอะไรนะ กุเพดานโบสถ์อะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ กล้องกับบางวันก็ดีอย่างเมื่อวานเนี่ยโอ้โหกล้องอย่างนิ่งเลยนะครับผม ผมทำไมแบบ มานะครับ พ่อเดิมนะครับผม เหลืออยู่สององค์นะครับ ผมจำไม่ได้ละบอกไปองค์ละเท่าไหร่นะครับผมเอาองค์ละ สามพัน นะครับองค์ละ สามพัน สององค์ ห้าพัน แล้วกันนะครับ ผมว่าน่าจะจำได้ว่าน่าจะขายไปราคานี้นะครับผมแล้วก็มาดูหลวงปู่ทวดนะครับ เก่าๆนะครับผม จำไม่ได้แล้วบอกไปเท่าไหร่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับเอา สามพัน เท่ากันกับหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ เอฟ ซี นะ เนี่ย เอฟ ซี จะจับคู่หลวงพ่อเดิมองค์หนึ่งหลวงปู่ทวดองค์หนึ่งก็ได้นะครับ คู่กันไปนะเอา ห้าพัน นะครับผม คู่กันนะฮะ แล้วก็มาดูของใหม่นะครับทีเด็ดที่ว่า ต้องวิ่งไปเอาเลยนะครับสององค์วันนี้มีพิมพ์ขี้ตานะครับ กับ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่ จีวรทีนะครับผมนี่ฮะ พิมพ์ ใหญ่ล่ำนะฮะเหมือนกับที่เบอร์ใหญ่ขายกันเรียกว่า หลักหลักแสนไปปลายเป็นล้านอ่ะนะครับผม นี่นะครับผม ดูนะเนื้อเขียวปัดนะฮะ องค์นี้เห็นแล้วแบบต้องซื้อนะฮะต้องซื้อเลยนะฮะแพงหน่อยก็ต้องซื้อนะครับผมเนี่ยฮะ ลักษณะเขาคือเขาจะล่ำนะมองจากด้านข้างนะดูที่โลหะก่อนนะครับ โลหะจะมีความเขียวนะฮะ เรียกว่าองค์ประกอบเป็นอะไรที่แบบดูง่ายนะครับเป็นพระแท้ดูง่ายสบายตาสุดนะฮะ แท้ดูง่ายสบายตาสุดนะครับผม แล้วก็นี่ฮะตรงเนี้ยเขาจะไม่เว้านะตรงนี้เขาจะไม่ยุบไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความนิยมเหนือความนิยมนะครับความนิยมเหนือความนิยมนะฮะ นี่สวยงามคมชัดลึกนะครับผม และข้อสำคัญนะองค์นี้ต้องซื้อเลยเพราะนี่ฮะใต้ฐาน มีจานนะใครจานก็ไม่รู้นะ แต่ก็มีเสน่ห์ นะครับ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินเลยนะฮะ <laughs> ต้องซื้อเลยนะฮะแพงหน่อยก็ต้องซื้อนะครับองค์นี้นะครับ นี่ ใหญ่ล่ำนะสวยงามใหญ่ล่ำ นะ คมชัดลึกอ้วนล่ำคมชัดลึกนะครับผม เคยขายไปนี่ ฟอร์มนี้นะเคยขายไปหลักหมื่นนะ หลักหมื่นนะครับ ท่ามะไฟฟอร์มนี้นะครับผม องค์นี้เปิดหนึ่งหมื่นถ้วนนะครับเอาหนึ่งหมื่นถ้วนนะครับ เอฟ ซี นะครับเอาหนึ่งหมื่นถ้วนนะครับ เอาหนึ่งหมื่นถ้วน หนึ่งหมื่นถ้วนเลยนะครับท่ามะไฟนะครับ ให้การันตีกันแบบทุกสถาบันโน่นนี่นั่นแล้วก็เอาไป แปดแสนห้าหมื่นบาทนะครับการันตีให้นะครับ เอฟ ซี นะฮะแปดแสนห้าหมื่นบาทนะครับท่ามะไฟนะครับผม จากงานสุโขทัยนะครับผม ใบประกาศเขาน่าจะใกล้ใกล้มาแล้วเนี่ยเพราะว่าเขางานเขานานละนะครับผม งานเขาเป็นเดือนมาแล้วนะครับ น่าจะอาทิตย์หน้าได้นะครับผมถัดมานะครับ จากโต๊ะแปดนะฮะโต๊ะรูปหล่อเหรียญหล่อยอดนิยมนะครับนี่ พิมพ์ขี้ตานะครับอันนี้พิมพ์ขี้ตานะครับ โต๊ะนี้น่าจะกรรมการคณะกรรมการน่าจะมาจาก กรุงเทพนะฮะ ชุดนี้นะครับผม นี่นะฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ตรงนี้ก็ต้องตีลงสามชายนะครับผมโอ้โหเนื้อมีความแปลก ไม่เหมือนที่เคยเห็นนะครับผมเนื้อออกอมแดงเลยนะฮะก็เป็นโลหะทองผสมนะหรือว่าเรียกสำริดแดงนะฮะเรียกว่าสำริดแดงนะเรียกให้ดูเท่ๆแล้วกันนะครับผม นี่ฮะ น่ารักสุดๆเลยนะครับผมองค์ประกอบของพระแท้เลยนะครับเนี่ย องค์ประกอบพระแท้เลยนะฮะ สวยแปลกตาอย่างนี้นะฮะเรียก แทบจะเรียกได้ว่า พบน้อยหายากนะครับพบน้อยหายากเลยนะครับ พบน้อยหายาก อันนี้เอา เท่าไหร่ดีนะครับนี่นะใต้ฐานนะครับผมจุดจ่ายตังค์นะฮะจริงๆแล้วก็จุดจ่ายตังค์ทั้งองค์นะ จุดจ่ายตังค์ทั้งองค์นะครับ เท่าไหร่ดีล่ะครับ องค์นี้เปิดที่ เจ็ดพัน แล้วกันนะครับ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับผม นะ ก็ขายเปิดราคากันไปตามทุนตามฟอร์มนะครับ เอฟ ซี นะฮะ คนถามว่าเอ้ยทำไมถ้าเอามาไฟเปิดถูกกว่านะครับก็ เอ้ยถ้าไฟเปิดแพงกว่าเพราะถ้ามาไฟมาแพงกว่าจริงๆนะฮะถ้าไฟมาแพงกว่านะครับ เปิด เจ็ดพัน บาทนะครับองค์นี้นะครับผม ประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีภารกิจต้องเดินทางไกลด้วยนะครับผม นัดไปดูพระเขานี่แหละไปเหมาพระเขานี่แหละนะครับผม ครับ ลงแค่น้อยๆพอหอมปากหอมคอนะครับพอพระใหม่ก็หมดนะมีเหลืออยู่แค่นี้จริงๆนะครับ เอฟ ซี นะพอไปโคราชเนี่ยผมต้องรีบกลับนะครับเนื่องจากมี ปัญหาเรื่องรถนะฮะเอารถ ไปเช็คสภาพนะฮะไปเข้าอู่นะครับ เหนื่อยเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวย กับทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ